วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในยานพาหนะทางทหารที่ทรงพลังที่สุดของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งแม้จะไม่ใช่ รถยนต์ ตามความหมายทั่วไป แต่กลับติดอันดับความสนใจสูงสุดในวงการยานยนต์ เพื่อการทหาร รถถัง VT สี่ หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT สามพัน ที่กองทัพบกไทยใช้งานอยู่ในปัจจุบัน VT สี่ เป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยประเทศจีนภายใต้บริษัทนรินโคหรือ China North Industry Corporation โดยถูกออกแบบมาเพื่อการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตร ซึ่งประเทศไทย นับเป็นหนึ่งในลูกค้ารายสำคัญด้วยความสามารถที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่แข็งแกร่ง และราคาที่คุ้มค่ารถถัง VT สี่ จึงกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพบกไทยในยุคนี้ สิ่งที่ทำให้ VT สี่ แตกต่างจากรถถังรุ่นก่อนๆ คือการออกแบบที่เน้นทั้งพลังการรบความคล่องตัวและการป้องกันตัวเองอย่างรอบด้านมันถูกติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบเรียบกระบอก ซึ่งสามารถยิงกระสุนธรรมดากระสุนเจาะเกราะหรือแม้กระทั่งจรวดต่อต้านรถถังจากในลำกล้องเดียวกันได้นี่คือความล้ำหน้าที่ทำให้มันเทียบเท่ากับรถถังระดับสูงของชาติมหาอำนาจ VT สี่ ยังมาพร้อมกับระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดจำนวนพลประจำรถเหลือเพียงสามนายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับทั้งนี้ยังช่วยเพิ่มความเร็วในการยิงและลดความเสี่ยง ยงของพลประจำการในภาวะสงคราม อีกหนึ่งจุดเด่นของ VT สี่ คือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนระบบภาพอินฟราเรดแบบ thermal imaging และระบบป้องกันตัวจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังช่วยให้ VT สี่ สามารถอยู่รอดในสนามรบที่เต็มไปด้วยอันตรายในแง่ขาองค์เครื่องยนต์ VT สี่ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบกำลังสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระความคล่องตัวนี้ทำให้ VT สี่ สามารถปฏิบัติการได้หลากหลายทั้งในเขตเมือง งอพื้นที่ป่าหรือแม้แต่พื้นที่ภูเขา นอกจากอาวุธและความเร็ว VT สี่ ยังมีระบบเกราะป้องกันขั้นสูง ซึ่งรวมถึงเกราะคอมโพสิตแบบหลายชั้นและเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิดเตอร์ที่ช่วยลดผลกระทบจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถังนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันแบบ active เพื่อตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาได้ประเทศไทย เริ่มมสั่งซื้อ VT สี่ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และเริ่มรับมอบล็อตแรกในปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันกองทัพบกไทยมี VT สี่ ประจำการแล้วหลายสิบคันและมีแผนจะจัดหาเพิ่มเติม
บางคนอาจสงสัยว่าทำไมรถถังจึงเข้ามาอยู่ในหัวข้อ
เพื่อตอบสนองความต้องการ ด้านยุทธศาสตร์และความมั่นคงของชาติ
Top สิบ Car ของเรา คำตอบนั้นง่ายมาก
ในยุคที่การเคลื่อนที่เร็วและความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ไม่ได้จำกัดแค่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลอีกต่อไปรถถังอย่าง VT สี่ ก็คือยานพาหนะที่สะท้อนความก้าวหน้าทางวิศวกรรมยานยนต์ได้อย่างชัดเจนที่สุด และหากมองในมุมของการออกแบบ VT สี่ ก็ยังเต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าสนใจตั้งแต่โครงเหล็กเชื่อมรอบคันระบบแสดงผลแบบดิจิทัลสำหรับผู้บังคับการไปจนถึงห้องควบคุมที่ออกแบบอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่รถ ถังจะมีได้ สุดท้ายนี้ VT สี่ ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของพลังอำนาจทางทหารแต่ยังเป็นภาพแทนของการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ที่ไปไกลเกินนกว่าการขับขี่บนถนนมันคือหนึ่งในสุดยอดแห่งการออกแบบวิศวกรรมและกลยุทธ์และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงกลายเป็นหนึ่งในยานพาหนะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่เกี่ยวกับยานยนต์สุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลกแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป